บทที่113กระหม่อม หม่อมฉันขอพระทัยในพระมหากรุณาธิคุณเพคะ ฉู่เฟยหยางกับอินเชียนเมิงโขกศีรษะรับคำซุ้มเสียงต้องกระจ่างดุจดังจันทรา ผู้ตรวจการฝ่ายซ้ายของสำนักตรวจการชินฮั่วรับราชโองการ ยังไม่ทันรอให้ทุกคนได้สติกลับมาจากราชโองการแต่งตั้งชูอ๋องอีกงกงก็รวงราชโองการฉบับที่สองออกมาจากแขนเสื้อแล้ว กระหม่อมชินฮั่วน้อมรับราชโองการใต้เท้าฉินผู้มีอายุอานามถึง70 ปีก้าวออกมาจากแถวโดยฝีเท้าแข็งแรงมั่นคงจากนั้นคุกเข่าลงข้างๆชูเฟยหยางทันทีรอให้อีกงกงอ่านราชโองการด้วยแววตาเคร่งขรึม ด้วยบัญชาจากสวรรค์ฮ่องเต้ทรงมีราชโองการผู้ตรวจการฝ่ายซ้ายของสำนักตรวจการฉินฮั่วเป็นขุนนางโปร่งใสมือสะอาดตั้งใจทุ่มเทเพื่อปวงประชาให้รับตำแหน่งอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กระหม่อม ขอพระทัยในพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะ ความประหลาดใจว่าผ่านก้นบึ้นดวงตาของใต้เท้าฉินทว่ากลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็วรีบโขกศีรษะขอพระทัยทันที การสอบขุนนางครั้งนี้คัดเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถมาได้ไม่น้อยใต้เท้าฉินจงสังเกตความประพฤติของพวกเขาฝึกฝนให้มากยิ่งขึ้นจากนั้นจงเลือกผู้ที่ใช้การได้มารับตำแหน่งผู้ตรวจการฝ่ายซ้าย แน่นอนว่าความประพฤติของใต้เท้าฉินเป็นที่ไว้วางใจของทุกคนแต่ว่าอย่างไรเขาก็อายุมากแล้วหากคนเดียวควบสองตำแหน่งนานวันเข้าเกรงว่าร่างกายคงจะแบกรับไม่ไหวฮองเตอี้เฉียนตี้ถึงได้ตรัสวาจาเหล่านี้ออกมาด้วยความใส่พระทัยแก่ขุนนางเก่าแก่แน่นอนว่ายังแฝงด้วยความหมายอื่นๆอีกในบรรดาขุนนางบุญบูทางราชสำนักในเวลานี้มีคนที่สามารถใช้การได้มากมายแต่ว่าคนที่จิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่องคงจะมีน้อยเสียยิ่งกว่าน้อยมีสู้ทำใจกล้ามอบอำนาจให้แก่เหล่าบัณฑิตคนหนุ่มบางทีอาจจะบรรลุถึงเป้าหมายที่ไม่คาดคิดก็เป็นได้อีกทั้งสำนักตรวจการมีบทบาทในราชสำนักเป็นอย่างมากถ้าหากใช้งานอย่างถูกต้องเหมาะสมก็จะเหมือนพยัคฆ์ติดปีกสำหรับฮ่องเต้อี้เฉียนตี้เลยทีเดียว กระหม่อมน้อมรับพระบัญชาพะยะค่ะ ใต้เท้าฉินตอบกลับอย่างเคารพนอบน้อมแล้วกลับไปยืนในแถวดังเดิมสีหน้ายังคงเรียบเฉยเนื่องจากเคยพบเห็นเกียรติยศสูงส่งมาทั้งชีวิตแล้วจึงไม่ได้ปิติยินดีเพราะตนเองได้เลื่อนตำแหน่งเป็นอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายแต่อย่างใดสิ่งที่ปรากฏอยู่บนใบหน้ามีเพียงแววหนักแน่นจริงจังทว่าอินเซียนจือกลับย่นหัวคิ้วน้อยๆแต่เดิมตนเองกับผู้ตรวจการฝ่ายซ้ายก็ไม่ลงรอยกันอยู่แล้วหลายปีมานี้ฉินฮั่วเคยยื่นกล่าวโทษเขาหลายครั้งหลายคราบัดนี้ฉินฮั่วได้กลายเป็นอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายเกรงว่าความขัดแย้งระหว่างทั้งสองคงจะลึกล้ำกว่าเดิมเป็นแน่ เป็นความยินดีที่มาพร้อมกับความทุกข์ใจจริงๆแม้ว่าการที่ฉูเฟยหยางได้เป็นฉูอ๋องจะเป็นเรื่องน่ายินดีปรีดาแต่พอคิดไปว่าต่อไปเมื่อมายืนเข้าแถวอยู่ในท้องพระโรงต้องเห็นหน้าแก่ๆของฉินฮั่วความทรมานก็ปรากฏขึ้นดำเลยในหัวใจของอินเซียนจือ อินเชียนเมิ่งมองดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นในท้องพระโรงเพียงชั่วอึดใจเดียวสีหน้าเยือกเย็นทว่าในใจกลับเกิดระลอกคลื่นสูงใหญ่ไฉนฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ถึงได้ทรงแต่งตั้งตนเองกับชูเฟยหยางเป็นชายาชูอ๋องและชูอ๋องในเวลานี้เล่าฉากหน้าดูเหมือนว่าพระองค์ได้พระราชทานเกียรติยศความมั่งมีให้แต่น่ากลัวว่าสิ่งที่ตามมาจะเป็นความยุ่งยากและอันตรายไม่จบไม่สิ้นกระมังอินเชียนเมิ่งยืนอยู่ข้างกายชูเฟยหยางดวงหน้างามหลุบลงเชื่อว่าต่อจากนี้จะต้องถกเถียงกันถึงปัญหานี้เสียแล้ว เรียกตัวเจ้าหน้าที่ส่งสารเข้ามา สุรเสียงที่ฟังดูความรู้สึกนึกคิดไม่ออกถูกเปล่งออกมาจากพระโอษฐ์ของฮ่องเต้อี้เฉียนตี้จากนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงแหลมเล็กของอี้กงกงดังขึ้นในท้องพระโรงแค่ชั่วประเดี๋ยวเดียวก็เห็นเจ้าหน้าที่ส่งสารวิ่งเข้ามาในท้องพระโรงอย่างเร็วไว กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาท ขอฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีหมื่นหมื่นปี เจ้าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่เมืองโยโจในวันนั้นให้เราฟังตามความเป็นจริง ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ทอดพระเนตรไปยังเจ้าหน้าที่ส่งสารที่คุกเข่าอยู่ด้านล่างด้วยพระเนตรน่าเกรงขาม พะยะค่ะ เจ้าหน้าที่ส่งสารผู้นั้นกลับพยักหน้าขานรับแล้วเอ่ยปากทันทีทันใดกระหม่อมติดตามท่านแม่ทัพเข้าเมืองโยโจไปพร้อมกันกลางดึกวันนั้นท่านแม่ทัพพาคนของตนเองไปลอบโจมตีแคว้นหนานซิน หลังจากได้ข่าวว่าใต้เท้าชูก็ได้ตามไป ขณะที่ทั้งสองฝ่ายตกอยู่ท่ามกลางการต่อสู้รบเคราะห์ร้ายที่ใต้เท้าชูถูกธนูของแคว้นหนานซินยิงจนได้รับบาดเจ็บในความมืด ท่านแม่ทัพจึงถอนกำลังกลับพะยะค่ะ ในท้องพระโรงพลันเงียบกริบต่อให้เป็นคนโง่เขลามากแค่ไหนก็ฟังออกว่าเรื่องนี้เป็นความผิดของแม่ทัพหูเว่ยคงเป็นเพราะแม่ทัพหูเว่ยไม่ยอมเชื่อฟังคำบัญชาของชูเผย ดูเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดจะเกิดขึ้นเพราะการตัดสินใจโดยพละการของแม่ทัพหูเว่ย ฉูเฟยหยางกล่าวเสียงเบาทว่าในท้องพระโรงกลับเงียบสงัดราวกับยามราตรีนี้ต่อให้เป็นเสียงเข็มหล่นก็ยังได้ยินชัดเจนเต็มสองหูแล้วนับประสาอะไรกับเสียงของเขาพูด หลังจากฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ส่งได้ยินวาจาแผ่วเบาที่แฝงด้วยแววเสียดสีของฉูเฟยหยางในพระเนตรก็ฉายประกายเย็นเยียบผ่านวูบทว่าก็เลือนหายไปในชั่วพริบตาราวกับแมลงปอเกาะผิวน้ำก่อนจะตัดอย่างเนิบช้า ชูอ๋องมีความเห็นอย่างไร ตอนนี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับชีวิตของใต้เท้าชูยิ่งกว่านั้นยังเกี่ยวพันถึงความสงบสุขที่พรมแดนทางใต้ของแคว้นซีชูอีกด้วย หากไม่จัดการให้เหมาะสมเกรงว่าเมืองโยโจอาจจะตกอยู่ในอันตรายได้ เมื่อเห็นฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ตรัสถาม สีหน้าของชูเฟยหยางก็ยังสงบมั่นคง ไม่เห็นแววตกตื่นลนลานแม้แต่กระพี้เขาเรียบเรียงคำพูดในใจเอาไว้ ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในท้องพระโรงแล้ว ยามนี้จึงยิ่งดูไม่สะทกสะท้านใดๆ เพียงนิ่งคิดทบทวนอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงกล่าวเสียงดังฉะฉาน กราบทูลฝ่าบาท เรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ มีมูลเหตุอยู่ เดิมทีเป็นแค่การต่อสู้รบ ภายในราชวงศ์แคว้นหนานซินเท่านั้น แต่แม่ทัพหูเว่ยกลับนำทัพบุกโจมตีหนานซินโดยพละการ ยิ่งกว่านั้นยามนี้ยังพาให้ราษฎรเมืองโยโจได้รับความเดือดร้อนไปด้วย ตามความเห็นของกระหม่อม ควรเรียกตัวแม่ทัพหูเว่ยกลับเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้สดับรับฟังคำอธิบายของชูเฟยหยางพระองค์คุรีเคาะโต๊ะลายมังกรอย่างช้าๆสีประพักเรียบเฉยทว่ากลับแฝงด้วยความเย็นเยือก ทำให้คนคาดเดาอารมณ์และความคิดของพระองค์ในเวลานี้ไม่ออก เฉินอ๋อง เจ้ามีความเห็นใดหรือไม่ ผ่านไปพักหนึ่งฮ่องเต้อี้เฉียนตี้จึงทรงหันไปถามเขา ซึ่งอยู่ด้านหน้าสุดของอีกแถว เจียงมู่เฉินมองดูชูเฟยหยางแวบหนึ่ง เมื่อเห็นอีกฝ่ายมีสีหน้าราบเรียบเยือกเย็น จึงเอ่ยอย่างเย็นชาว่า กราบทูลฝ่าบาท ตอนนี้ชูเผยข้าหลวงใหญ่ประจำชายแดนเมืองโยโจ ได้รับบาดเจ็บสาหัส ทั่วทั้งเมืองโยโจ ตกอยู่ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวาย ถึงแม่ทัพหูเว่ยจะใจร้อนมุทะลุ แต่หากให้เขานั่งแทนตำแหน่งบัญชาการที่เมืองโยโจ คงจะช่วยทำให้หนานซินกริ่งเกรงใจ แผนการเฉพาะหน้าในตอนนี้ของพวกเราจำเป็นต้องปลอบขวัญประชาชนเมืองโยโจก่อน ให้หนานซินเห็นว่าแคว้นซีชูของพวกเราไม่ขาดแม่ทัพที่เก่งกาจจะได้ไม่คิดทำการบุ่มบาม หลังจากนั้นค่อยคิดหาวิธีอื่น แก้ไขความขัดแย้งนี้พะยะค่ะ นาขัน ท่านอ๋องกลายเป็นคนใจดีมีเมตตาตั้งแต่เมื่อใดกัน พอแม่ทัพหูเว่ยไปถึงเมืองโยโจ ก็คิดนำทัพบุกโจมตีหนานซินทันที นิสัยไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเช่นนี้ หากมอบอำนาจการปกครองเมืองโยโจให้เขาทั้งหมด น่ากลัวว่าซีชูกับหนานซิน จะต้องเกิดสงครามขึ้นสักวัน ฝ่าบาทไม่ง่ายเลยกว่าที่ครั้งนี้ซีชูจะสงบศึกกับเผยฉีได้ ถ้าหากเกิดข้อพิพาทกับหนานซินขึ้นมาอีก ก็อยากจะรับประกันว่าเป่ยฉีและตงอี้ทั้งสองแคว้นจะไม่เกิดความคิดช่วงชิงซีชูขึ้นมาอีก พอถึงตอนนั้นซีชูต้องทับศึกสามด้าน คนที่จะได้รับความทุกข์ยากก็คือประชาชนนะพะยะค่ะ ไม่รอให้เสียงเอ่ยวาจาของเจียงมู่เฉินสิ้นสุด ฉือเฟยเหยียนก็กล่าวโต้แย้งขึ้นมาทันที มีหรือที่เขาจะไม่รู้ทันความคิดของเจียงมู่เฉิน หากยามนี้เกิดการสู้รบกับหนานซินขึ้น ก็คงต้องเคลื่อนกำลังทหารของสกุลชูที่เล่นกายอยู่ในเมืองหลวง ถ้าหากถอนกำลังทหารส่วนนี้ออกไป เช่นนั้นในเมืองหลวงก็จะเหลือเพียงคนของเฉินอ๋องฮองเต้อีเฉียนตี้และก็ไห่อ๋องพอถึงเวลานั้นอย่าว่าแต่สกุลชูจะตกอยู่ในอันตรายแม้กระทั่งเมืองหลวงทั้งเมืองก็คงตกอยู่ท่ามกลางความเสียหายใหญ่หลวงนอกจากนั้นเดิมทีเรื่องนี้เป็นความผิดของแม่ทัพหูเหวยผู้นั้นแล้วเขาจะช่วยเสริมอำนาจบารมีคนผู้นี้ได้อย่างไรฮองเต้อีเฉียนตี้ทรงได้ยินทั้งสองคนต่างยืนหยัดในความคิดของตนเองแต่พระองค์กลับผงกพระเศียรอย่างสุขุมสายพระเนตรหันไปหาตวนอ๋องทันทีตรัสอย่างเชิงตวนอ๋องมีความคิดเห็นเช่นไร เมื่อถูกเรียกชื่ออย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยตวนอ๋องจึงตีสีหน้าสงบเยือกเย็นตอบกลับเสียงเบาอย่างสงบเงียม ฝ่าบาทกระหม่อมคิดว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องให้หนานซินเห็นความร้ายกาจของแคว้นเราทั้งยังแปลงสงครามให้เป็นหยกใหม่ได้อีกด้วย แม้ว่าชูอ๋องและเฉินอ๋องต่างก็ยึดมั่นในความคิดของตนแต่ทั้งคู่ล้วนมีเหตุผลรองรับถ้าหากครั้งนี้เรายอมอ่อนข้อให้หนานซินอาจจะคิดว่าซีชูสามารถรังแกได้โดยง่ายแต่ถ้าแข็งกร้าวใส่มันอย่างเคยก็ก่อให้เกิดสงครามในภายภาคหน้าได้ ไม่มีผลดีใดๆกับซีชูเลยแม้แต่น้อย มีสู้ใช้วิธีพบเจอกันครึ่งทาง ทั้งสามารถสงบศึกกับหนานซินและยังทำให้หนานซินหวั่นเกรงซีชูได้พะยะค่ะ ฝ่าบาทกระหม่อมคิดว่าวาจาของตวนอ๋องมีเหตุผลพะยะค่ะแม้หนานซินจะเป็นแคว้นเล็กๆไม่น่าหวาดกลัวแต่ทางตะวันออกและทางเหนือนั้นกลับมีตงอี้และเป่ยฉีที่จ้องจะยึดแคว้นของเราตาเป็นมัน พวกเราไม่อาจปล่อยให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงเพียงเพราะเรื่องเล็กๆได้ ถึงเวลานั้นพอแก้ปัญหาแคว้นหนานซินได้แล้วกลับถูกอีกสองแคว้นนั้นสบจังหวะรอบโจมตี เกรงว่าจะได้ไม่คุ้มเสียนะพะยะค่ะ ยามนี้บรรดาขุนนางที่แต่เดิมนิ่งเงียบไม่เอ่ยถ้อยคำกลับเริ่มพากันแสดงความคิดเห็นของตนแม้ว่าวาจาของตวนอ๋องจะฟังดูมีความเป็นกลางแต่ก็เป็นไปเพื่อรักษาตนเองทั้งที่ไม่ล่วงเกินชูเฟยหยางและไม่ผิดใจกับเฉินอ๋องในขณะเดียวกันก็ให้คำตอบกับฮ่องเต้ได้แน่นอนว่าทุกคนเห็นพ้องด้วยสุดกำลังเป็นธรรมดาแต่ว่าคนจำนวนหนึ่งซึ่งยืนอยู่แถวหน้าสุดกลับฟังคำโต้เถียงของทุกคนอย่างนิ่งเฉยไม่เอ่ยวาจาใดๆฮ่องเต้อีเฉียนตี้ปล่อยให้บรรดาขุนนางของตนเองถกเถียงอภิปรายเรื่องนี้ต่อไปเพียงแต่พระเนตรซึ่งแฝงด้วยความฉลาดล้ำคู่นั้นกลับมองดูจุดยืนของขุนนางขั้นสองขึ้นไปเข้าสู่พระเนตรทั้งหมดในพระเนตรแบ่งฝักฝ่ายของพวกเขาออกมาทันทีท่ามกลางเสียงเอะอะโวยวายฮ่องเต้อีเฉียนตี้ทอดพระเนตรไปทางไห่เฉียนที่มีสีหน้าราบเรียบมาตั้งแต่ต้นทรงเห็นว่าถึงแม้เขาจะนั่งอยู่บนรถเข็นแต่รัศมีกลับไม่แพ้แก่ผู้ใดกลิ่นอายที่หล่อหลอมมาจากสนามรบเช่นนี้ทั้งชีวิตของขุนนางฝ่ายบุญแล้วคงไม่มีทางทำสำเร็จได้ทว่าพอทอดพระเนตรเห็นเขาวางตัวอยู่เหนือเหตุการณ์ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้จึงเจาะจงตรัสถามเขาไม่ปล่อยให้รอดไปได้ ไห่อ๋องเคยกล่ำศึกกับอดีตฮ่องเต้ไปทั่วทุกแห่งหน เรื่องที่เคยประสบพบเจอรวนสลับซับซ้อนและแปรปรวนไปที่สุด มิทราบว่าไห่อ๋องมีความคิดเห็นเช่นไร ฝ่าบาทตรัสชมกันเกินไปแล้วพะยะค่ะปีนั้นเป็นเพราะอดีตฮ่องเต้ทรงบัญชากองทัพด้วยพระปรีชาความสามารถ ซีชูจึงได้เจริญรุ่งเรืองอย่างในวันนี้กระหม่อมก็แค่ทำตามพระบัญชาของอดีตฮ่องเต้ก็เพียงเท่านั้น ถ้าหากพูดถึงความเห็นที่มีต่อเรื่องนี้ กระหม่อมคิดว่าวิธีของตวนอ๋องเหมาะสมพะยะค่ะ แต่ก็เป็นอย่างที่ชูอ๋องกล่าว แม่ทัพหูเว่ยเป็นคนสะเพร่ามุทะลุสู้เปลี่ยนให้คนอื่นเดินทางไปที่เมืองโยโจแทนจะดีกว่า มิทราบฝ่าบาททรงมีพระดำริเช่นไรพะยะค่ะ สิ้นคำไห่เฉียนก็นิ่งเงียบๆเหมือนเมื่อครู่นี้ ไม่เปิดปากเอ่ยวาจาอีก เพียงแต่ดวงตาที่ซุกซ่อนความปราดเปรื่องเอาไว้ในความนุ่มนวลคู่นั้นกับกวาดมองดูชูเฟยหยางอย่างเย็นชาแวบหนึ่ง เมื่อเห็นอีกฝ่ายกำลังยิ้มบางๆ พร้อมจ้องมองเขาเช่นกัน ไห่เฉียนจึงได้ถอนสายตากลับ ครั้นวาจาของไห่เฉียนถูกเปล่งออกไป ในท้องพระโรงก็พลันกลับสู่ความเงียบสงัด เหล่าขุนนางที่เมื่อครู่ยังโต้เถียง แสดงความเห็นของตนเองอย่างหน้าดำคร่ำเครียด ยามนี้กลับก้มหน้าไม่ยอมเอ่ยวาจา คล้ายกับตกอยู่ในห้วงแห่งความคิด แม่ทัพหูเว่ยผู้นั้นเดิมทีก็ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมดุดันอยู่แล้ว บัดนี้พอเข้าสู่อาณาเขตเมืองโยโจ ก็เกิดเรื่องพรรค์นี้ขึ้นมาทันที ถ้าหากฝ่าบาทรับสั่งให้พวกเขาไปทำหน้าที่เมืองโยโจแทนในเวลานี้ เกรงว่าชีวิตน้อยของพวกเขาก็คงยากจะรักษาเอาไว้ได้ มีหนำซ้ำหนานซินกล้าทำร้ายแม้กระทั่งชูเผย ที่ประจำการอยู่ที่เมืองโยโจมา20 กว่าปี ถ้าหากพวกเขาได้รับพระบัญชาให้ไปที่นั่น คงจะยากหนีพ้นความตาย ในเมื่อไปแล้วต้องตาย มิสู้นิ่งเงียบเอาไว้จะดีกว่า ไห่อ๋องถ่อมตัวเกินไปแล้ว ข้ากลับคิดว่าวิธีการของไห่อ๋องเข้าท่าที่สุด มีคาดว่าฮ่องเต้อี้เฉียนตี้กลับพอพระทัยในคำแนะนำของไห่อ๋อง หัวใจของทุกคนพลันสั่นสะท้าน รู้สึกเพียงว่าโอรสสวรรค์ที่ประทับอยู่บนบัลลังก์มังกรกำลังกวาดพระเนตรมองพวกเขาอย่างเฉยชา คล้ายกับกำลังเลือกคนที่พอจะใช้การได้จากบรรดาขุนนางทั้งหลาย พระองคุลีของฮ่องเต้อี้เฉียนตี้เคาะกับโต๊ะลายมังกรเบาๆ มงกุฎผู้ห้อยตุ้มหยกบดบังประกายอันซับซ้อนที่พระเนตรฉายออกมา ผ่านไปครู่หนึ่งจึงค่อยตรัสเสียงก้องกังวาน ชูอ๋อง ชายาชูอ๋อง รับราชโองการ กระหม่อม หม่อมฉันน้อมรับราชโองการ ประกายลุกวาววาบผ่านดวงตาของชูเฟยหยาง ขาเดินออกจากแถวไปพร้อมกับอินเชียนเมิง ยกชายอาภรณ์ด้านหน้าขึ้น และคุกเข่ารอรับราชโองการอยู่ในท้องพระโรง เราขอสั่งให้เจ้าและชายา เดินทางไปยังเมืองโยโจในวันที่5 เดือน 2 จัดการเรื่องของโยโจหนานซินให้เรียบร้อย จบราชโองการ กระหม่อม หม่อมฉันน้อมรับพระบัญชา ทั้งสองมีน้ำเสียงราบเรียบดุจเดียวกัน หลังจากโขกศีรษะก็ลุกขึ้นยืน ในเมื่อกำหนดเช่นนี้แล้วชูอ๋องก็ใช้เวลา2 วันนี้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนไปโยโจเถิดเลิกประชุมได้ ครั้นทรงเห็นว่าถูกกำหนดแน่ชัดแล้วฮ่องเต้อี้เฉียนตี้จึงตรัสด้วยสุรเสียงเยียบเย็นก่อนจะเดินกลับไปยังตำหนักในโดยมีอี้กงกงคอยประคอง ยินดีกับชูอ๋องที่ได้เลื่อนบรรดาศักดิ์พอฮ่องเต้อี้เฉียนตี้เสด็จออกไปบรรยากาศในท้องพระโรงก็คึกคักสดใสขึ้นมาในชั่วพริบตาผู้คนค่อยๆทยอยพากันมาแสดงความยินดีทว่าชูเฟยหยางเพียงตอบกลับด้วยรอยยิ้มบางๆเท่านั้นหลังจากเฉินอ๋องฟังคำตรัสประโยคสุดท้ายของฮ่องเต้อี้เฉียนตี้จบในดวงตาซึ่งเดิมทีมืดทะมึนก็พลันปรากฏประกายแปลกประหลาดชูเฟยหยางเองก็ไม่ได้ปล่อยให้สีหน้าของเฉินอ๋องเล็ดลอดสายตาไปได้พอปฏิเสธคำเชื้อเชิญของทุกคนแล้วชูเฟยหยางก็เดินไปข้างกายเฉินอ๋องโดยฝีเท้าเนิบนาบกล่าวกลั้วเสียงหัวเราะ เมื่อครู่ลำบากท่านอ๋องที่อุตส่าห์โต้แย้งอย่างถวายชีวิตถึงเพียงนั้นแต่น่าเสียดายที่พระทัยฮ่องเต้ยากจะยังถึง ทำให้ท่านอ๋องต้องเหนื่อยเปล่า เมื่อได้ยินถ้อยคำแฝงความกระทบกระเทียบของชูเฟยหยางแววตาของเจียงมู่เฉินก็บึ้งตึงเล็กน้อยแต่พอเห็นอินเชียนเมิ่งที่ยืนอยู่ข้างกายชูเฟยหยางจึงเพียงแค่ตอบกลับเสียงเบา เมื่อคู่อัครเสนาบดีชูเองก็คงจะกระสับกระส่ายมากพอดูกระมัง อ้อลืมไปต้องเป็นชูอ๋องต่างหากเรียกว่าอัครเสนาบดีชูจนเคยชินจะให้เปลี่ยนกระทันหันเช่นนี้ช่างลำบากโดยแท้ มีทราบว่าท่านอ๋องทั้งสองกำลังสนทนาเรื่องอะไรกันอยู่หรือถึงได้คุยกันออกรสออกชาติปานนี้ ไห่อ๋องถูกไห่เฉินซีเข็นเข้ามาจากนั้นก็เยี่ยมยิ้มบางๆพลางเอ่ยถามพวกชูเฟยหยางกับเจียงมู่เฉิน เฉินอ๋องกับข้ากำลังคุยกันถึงเรื่องการวางกำลังป้องกันเมืองหลวงอยู่พอถึงอย่างไรหลังจากจบเรื่องของเป่ยฉีแล้วหนานซินก็ดูเหมือนไม่ค่อยอยู่ในกรอบเช่นกันเฉินอ๋องเป็นห่วงแคว้นเป็นห่วงประชา ทนดูราษฎรในเมืองหลวงได้รับความยากลำบากไม่ได้จึงคิดจัดรูปแบบวางกำลังคุ้มกันเมืองหลวง หวังว่าจะทำได้อย่างไม่มีข้อผิดพลาด พอได้ยินเสียงของไห่อ๋องชูเฟยหยางก็หันกายเล็กน้อยกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มเรียบเฉยไห่อ๋องเป็นยอดฝีมือในการจัดกระบวนทัพมิสู้เฉินอ๋องรอบหารือกับไห่อ๋องดูจะต้องได้ประโยชน์อันใดบ้างแน่ๆพอเห็นสีหน้าเจียงมู่เฉินที่เหยียบเย็นขึ้นเรื่อยๆพอวาจาของตนชูเฟยหยางยังคงพูดต่อจนจบอย่างไม่สะทกสะท้าน ชูอ๋องล้อเล่นแล้วเข้าวางมือมานานหลายปีการจับกระบวนทัพอะไรนั่นก็ลืมไปหมดแล้วอีกอย่างการป้องกันเมืองกับการทำศึกก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ไหนเลยจะเอามาพูดรวมๆกันได้ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดอันใดขึ้นมา คนที่ได้รับผลกระทบไปด้วยก็คือประชาชนในเมืองหลวงนอกจากนี้ฝ่าบาททรงมอบหน้าที่คุ้มกันเมืองหลวงให้แก่เฉินอ๋อง จะต้องเป็นเพราะพระองค์ทรงเชื่อมั่นในความสามารถของท่านอ๋อง แล้วใหญ่ต้องให้ข้าหลับหูหลับตาออกกลยุทธ์ด้วยเล่า ไห่เฉียนส่ายศีรษะยิ้มยิ้มพลางปฏิเสธและไม่ได้ขมวดคิ้วเพราะกลัดกลุ้มเพราะปัญหาใหญ่ที่จูเฟยหยางโยนมาให้เขาอย่างกระทันหัน สลายปลายหอกทั้งหมดที่พุ่งเป้ามาที่เขาได้ระหว่างที่พูดคุยยิ้มหัวกันอยู่ น่าเสียดายจริงๆเฉินอ๋องและไห่อ๋องต่างก็ถ่อมตัวกันถึงเพียงนี้ข้าเองก็จนปัญญาเช่นกัน เมื่อได้รับคำปฏิเสธอ้อมๆของไห่เฉียนชูเฟยหยางก็แสดงตนว่าไม่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ตนเองยุยงให้ร้าวฉานใดๆทั้งสิ้นไม่เพียงแต่ทำให้เฉินอ๋องคิดว่าไห่อ๋องจงใจปฏิเสธเขาสังยังทำให้ไห่อ๋องคิดว่าเฉินอ๋องไม่มีความสามารถพอจึงอยากจะขอคำชี้แนะจากเขาส่วนชูเฟยหยางกลับเป็นคนทำดีทำหน้าที่ช่วยพูดโน้มน้าวให้ เปลืองแรงชูอ๋องแล้วใช้สมองแบบนี้ไม่รู้จะปกครองดูแลเรื่องต่างๆในจนตนเองได้หรือไม่ เจียงมู่เฉินเหลือบมองชูเฟยหยางอย่างเย็นชาแวบหนึ่งเขามองแผนการอีกฝ่ายทะลุปรุโปร่งตั้งแต่แรกแล้วสายตาหนาวเหน็บพุ่งสู่ชูเฟยหยางที่อยู่ตรงหน้าโต้ตอบกลับอย่างเย้ยหยัน รอยยิ้มในดวงตาค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเย็นเยือกชูเฟยหยางโจมตีกลับอย่างไม่ยอมแพ้ เทียบกับท่านอ๋องไม่ได้หรอกถึงกับใช้สมองเป็นกังวลเรื่องของข้าทำให้ข้าซาบซึ้งใจอย่างสุดประมาณจริงๆเพียงแต่ดีร้ายอย่างไรข้าก็แต่งภรรยาแล้วถ้าหากท่านอ๋องอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำมีสู้เลือกพระชายาที่มีใจต้องการสักคนโดยเร็วจะดีกว่า นี่ต่างหากที่เป็นเรื่องสำคัญ จะได้เลิกเอาแต่สนใจเรื่องในห้องหอของผู้อื่นคิดจะทำให้สามีภรรยาเขาแยกจากกันตลอดเวลาแม้ไม่ได้กล่าววาจาออกมาจนหมดสิ้นแต่ความหมายกลับสื่อออกมาอย่างประจักษ์ชัดที่พูดแฝงความในโดยหยุดแต่พอควรก็พอทั้งสองฝ่ายต่างรู้อยู่แก่ใจไหนเลยจะพูดออกมาชัดๆให้ไห่เฉียนเห็นเรื่องตลกได้เล่า น่าเสียดายที่ข้ามีบุตรสาวเพียงสองคนเท่านั้นอีกทั้งยังออกเรือนไปแล้วทั้งคู่ไห่เฉียนเอ่ยขึ้นอย่างนุ่มนวล แต่ว่าองค์หญิงซาโหเป็นสาวงามที่หาได้ยากยิ่งในโลกล่าอีกทั้งชูอ๋องกับเฉินอ๋องก็ถูกคอกันปานนี้ ถ้าหากเฉินอ๋องแต่งองค์หญิงซาโหเป็นภรรยามิใช่เป็นเรื่องอันดีหรอกหรือ น้องสาวแก่นแก้วซุกซนมาตั้งแต่เด็กไม่ชอบถูกผูกมัดเป็นที่สุดไห่อ๋องอย่าเอานางมาล้อเล่นจะดีกว่า แค่วาจาประโยคเดียวก็ขัดขวางบุพเพสันนิวาสแทนซาโหอันเอ๋อได้ ดึกมากแล้วข้ากับชายาต้องรีบไปก่อนขอตัวลาทุกท่าน พอสิ้นคำก็เห็นฉูเฟยหยางจูงมืออินเชียนเมิ่งเดินออกจากท้องพระโรงขึ้นรถม้าของจวนอัครเสนาบดีชูเฟยหยางโอบอินเชียนเมิ่งนั่งอยู่ในรถม้าให้นางขยับเข้าใกล้ชิดตนเองกับความอบอุ่นอ่อนโยนท่ามกลางความเงียบสงบอินเชียนเมิ่งเองก็ไม่คิดจะเอ่ยปากเช่นกันนางหลับตาอิงแอบอยู่ในอ้อมกอดของเขาไต่ตองเรื่องทั้งหมดที่ได้ยินในท้องพระโรงเมื่อครู่นี้กระทั่งยำรถม้ากลับมาถึงหน้าประตูจวนอัครเสนาบดีคนที่เปิดประตูออกมาต้อนรับนอกจากพ่อบ้านหงแล้วยังมีเจียวต้าอีกคน ผู้น้อย บ่าว ขอแสดงความยินดีกับท่านอ๋อง ยินดีกับพระชายาขอรับ เสียงกล่าวอวยพรอย่างพร้อมเพรียงดังขึ้นที่หน้าประตูจวนของอัครเสนาบดี ลุกขึ้นเถิด ชูเฟยหยางสีหน้าเคร่งขรึมทว่าน้ำเสียงกลับชัดเจนฉะฉาน ขอบคุณท่านอ๋องขอรับ ทุกคนลุกขึ้นยืน จากนั้นก็เห็นแม่นมซั่งกวน พาเหล่าสาวใช้ เดินเข้ามาประคองอินเชียนเมิงและสาโหอันเอ๋อลงจากรถม้าอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นเงาร่างของเจียวต้า ชูเฟยหยางก็จับมืออินเชียนเมิงพลางกำชับให้สาโหอันเอ๋อกลับห้องไปพักผ่อน ก่อนจะเดินนำเจียวต้าเข้าไปในจวนอัครเสนาบดี
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ